สวัสดีครับทุกๆคน พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับธนา พาโชคครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางเลขวิ่งรูดหวยฮานอยมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เป็นแนวทางเลขวิ่งรูดของ 3 ฮานอยนะครับ ของวันที่ 29 นะครับ ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกล่าวคำเตือนก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เพราะเลขก็อาจมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เล่นกันก็ขอให้เล่นกันแบบมีสตินะครับ เล่นกันแบบมีสติ เล่นแบบพอดีพอดีนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยของวันที่ 29 นะครับ เลขวิ่งให้วิ่ง 8 บนล่างนะครับ วิ่ง 8 บนล่าง ทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับ แต่เน้นนอยปกตินะครับ รอบ 18.00 เดี๋ยวเรามาดูชุด 2 ตัวกันนะครับ 2 ตัวชุดเน้นก็จะมี 80 82 86 แล้วก็ 89 นะครับ อันนี้เป็นชุดเน้นนะครับ แถวบน เดี๋ยวเรามาดูตัวกันกันข้างล่างเป็นตัวกัน ตัวกันก็จะมี 81 83 84 85 แล้วก็ 87 นะครับ ธนา พาโชคครับ เป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ตามได้นะครับ คนไหนที่ชอบก็เล่นได้ตามได้ เมื่อวานนี้ก็คนไหนที่ตามก็ดีใจด้วยนะครับ ก็รวยๆกันไปทุกคน ครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สำหรับใครที่เล่นที่ตามวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะครับ ขอให้รวยๆกันทุกคนเลย ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเน้นนอยปกตินะครับ 3 ฮานอย 3 ฮานอย แต่เน้นนอยปกตินะครับ รอบ 18.00 นะครับ เน้นนอยปกติ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ